ถัดไปหัวข้อ หกจุดแปด นะครับ เป็นการบำรุงรักษาคอนเดนเซอร์ อันนี้ก็บอกว่าเหมือนกับอุปกรณ์ ทางด้าน เครื่องกลทั่วไปนะครับ คอนเดนเซอร์ก็ไม่ควรจะเอาไป ติดตั้งไว้ที่ที่มันยากที่จะเข้าถึงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยพอพอมันยากที่จะเข้าถึงแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ คล้ายๆกับเอ่อทำให้เราอาจจะ เอ่อ ข้าม omit มันแปลว่าข้ามอ่ะเว้นนะครับ จากการบำรุงรักษาเป็นประจำไปได้นะครับ แล้วพอก็คือประมาณว่าพอมันเข้าถึงยากเนี่ย มันก็จะทำให้เราละเลยนะครับว่าไอ้ไอ้การบำรุงรักษาที่เราต้องเข้าเป็นประจำเช่นทุกวันทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยพอมันเข้าถึงยากมันก็ อาจจะทำให้เราละเลยไปได้นะครับ การบำรุงรักษาเป็นประจำนะครับ ที่คอนเดนเซอร์เนี่ย เอ่อ อันนี้หมายนะการบำรุงรักษาเป็นระยะระยะนะครับ period นะ periodic นะครับ คอนเดนเซอร์เนี่ยครับก็ จะอยู่ที่การให้ความ ใส่ใจนะครับ attention นะให้ความใส่ใจกับ ส่วนประกอบที่มันเคลื่อนที่นะครับ ก็ได้แก่พวกพัดลมมอเตอร์นะครับสายพาน ปั๊มนะครับ แล้วก็การทำความสะอาดตัว ฟิลเตอร์ด้วยนะถ้ามีถ้ามีการติดตั้งฟิลเตอร์นะครับ